มาถึงมวยคู่ที่7ครับท่านผู้ชม มะวอ สิงห์คมศักดิ์ครับกับเพชรศิราลูกแดนไทย โอ้โหครับ อย่ามองที่รูปร่างครับ โปรดมองข้ามรูปร่าง มองที่อาวุธครับ ดูครับ ตรงไหนมีขวากมีหนามครับ แล้วก็การไหว้ครูเป็นการเชิดชู ให้รู้ว่าเรานั้นอยู่ค่ายไหนร่างกายเราจะได้พร้อมในการต่อสู้
ให้รู้ว่า
ประการสุดท้าย ไหว้นานๆมึงทรมานฟรี มะวอ ตัวด้าน ด้าน ด้าน เจาะยางขว้างกระจก แทงมาตีตีตีมาวอ ตีเพชรศิลามาวอเพชรศิลามาวอเพชรศิลา อย่ามองเห็นกูเป็นกระสอบข้าวอย่ามองอย่างนั้น อย่า หุ่นไม่ให้แต่ใจกูรักอะ มา ถีบเพชรศิลา ธรรมดาที่ไหนแล้วถีบเขาเรากระเด็นนะ ปากเพชรศิลาแข้งขวา เจาะยางมาวอ แทงปัดมาคนละหมัด โอ้โห โอ้โหโอ้โหมา โอ้สงสัยแต่มันแต่งมันไหว้ครูมวยสาวน้อยป่าแป้งแล้ว ปากมา เจือ ปาก โหนมาขวางตีมาวอตีเพชรศิลามาวอ เพชรศิลามาวอมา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 เฮ้ เฮ้ตีตีตี โดเพชรศิลามาวอเพชรศิลามาวอเพชรศิลามาวอเพชรโอ้เอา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 ใครจะหมดก่อนกัน น้ำเงินได้สูงครับแดงได้รูปร่างตุยนุ้ย7819อิซูซุขยับรถให้ด้วยครับ เร็ว ยกสอง มาวอมาวอเอาเพชรศิลามาวอไอ้มาวอเพชรศิลามาวอเพชรศิลามาวอเพชรศิลาเอาเอา เร็ว โปโป ปากเพชรศิลาเพชรศิลาเพชรศิลามาวอ เพชรศิลามาวอเพชรศิลามาวอเพชรศิลามาวอเอาเจิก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  เจิก มา มา โหนมาตีตีตี อยู่ที่ว่าใครจะหมดก่อนกันนะตีตีเพชรศิลามาวอ มาไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อย ตี ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยเอาจึก เชิกจวด จึกจึกเอามา มา พิษโลกสุโขทัยพิษโลกสุโขทัยพิษโลกสุโขทัยพิษโลกแย่ โอ้ครับใครจะหมดก่อนกัน ใครจะหมดก่อนกัน น้ำมันในถัง โป๊ะ แทงมาตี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  ตีตี เฮิบ มาจึกจึกจึก จึกจึก ลัดลัดลัดตีเพชรศิลาป้าวอเพชรศิลา แทงเพชรศิลามาวอมาวอ เดี๋ยว เพชรศิลามาวอ ตี แทงมา มามามาเพชรศิลามาวอเพชรศิลา เอากระตุกมาพลิกมาตีมาวอเพชรศิลามาวอเพชรศิลา มาวอมา มา มาหมดยกแล้วพี่น้องจะไม่ปรบมือซะหน่อยล่ะครับ ขอบคุณครับท่านสสครับมามีกำลังใจให้กับทั้งนักมวยทั้งทีมงานผู้บรรยายเอ้ามา ดูอย่าหมดนะอย่าหมดนะทั้งคู่ทั้งคู่ดูครับลัดอุ้มลัดอุ้มลัดอุ้มเสียบตี เดินเข้าหาครับมาวอเปรี้ยงเพชรศิลา มาวอ อ้าว ปึ๊ก ท่าน สมบูรณ์ครับจ่าสิบเอกสมบูรณ์ สิริพงษ์พันธ์เสียบ พงศิริพันธ์ครับหัวหน้าทีมเพชรสองแควสยามตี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 เจอ เจอเชิง เชิงเจอมาสุโขทัย พิษโลก พิษโลก สุโขทัย พิษโลกสุโขทัยพิษโลกสุโขทัย ตีตีตีใครจะหมดใครจะหมด ใครจะหมดใครจะหมด โด เอาอาวุธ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  เอาแล้วครับ ใครจะหมดก่อนกัน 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 เร็ว ไปเยี่ยงลำตัวเพชรศิลา แม่แข้งขวาลำตัวครับ เพชรศิลาตีมาวอเพชรศิลามาวอเพชรศิลาตีมาวอตีเพชรศิลาตีมาวอตีเพชรศิลาตีมาวอตีเพชรศิลาตีมาวอเสียบ มาเพชรศิลาตีมาวอเสียบเพชรศิลาตีมาวอแทง มามา มามา มามาดู อย่าหยุดอย่าหยุด แม่ มวยวันนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับความสวยงามสนุกสนานหมดยกครับผม วันนี้มอบให้คนละ100ครับขอบคุณครับจากพี่ มาบอไปที่มุมน้ำเงินก่อนลูกรับตังค์ก่อน ยกที่สี่ จืดเพชรศิลามาวอมาดูครับ ดูวงไหนกันล้วนๆละไม่มีการถูกที่ใครไม่มีการถูกที่ใครมาอาวุธอาวุธล้วนๆอาวุธล้วนๆไม่มีการถูกที่ใครอาวุธล้วนๆมา เถิบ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 อ้าว เรียกมาเจอ เจอเชิบ ป้าวอตีเพชรศิลาตีป้าวอตีเพชรศิลาตีป้าวอตีเพชรศิลาตีตีตี แย่ ดูไม่ออกบอกไม่ได้จะไปทางไหน มีหน้าที่ภาคอย่างเดียวครับไม่มีชี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการชี้แนะใดๆ เปรี้ยง เพชรศิลา แข้งขวาเพชรศิลา ต่อยางมาวอป้าวอเพชรศิลาป้าวอ มาเพชรศิลาป้าวอมา มา มา เชิญเชิญ เชิญตี ตีเฮมาฮามีเฮมาฮามีเอาเอาเอาจ่ามาจะจริงจ่าเจอเชิบเชิบ ป้าวอเพชรศิลาป้าวอเพชรศิลาป้าวอ เอาละครับท่านผู้ชม แล้ว แทง อีกคนหนึ่งล่างอีกคนหนึ่งบนมา แล้ว ไม่คู่นี้ไม่รู้มันไปชังไปโกรธกันมาตอนไหน การส่องกล้องมองมวยของแขกคุ้มวาปีแล้วก็ป้องคนพันฟ้า แล้ว หมดยกที่สี่ แล้วพี่น้องจะไม่ปรบมือสักหน่อยนะครับ โป๊บเพชรศิลาตีมาวอตีเพชรศิลา มาป้ามามา เชิบ เชิบเชิบว้า เอาละครับ เอาละมา ยกสุดท้าย แข้งมาวอเพชรศิลาเพชรมาวอตีเพชรศิลาเพชรศิลามาวอมา มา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  มามาเชิบ เชิบ เชิบเชิบเชิบ เจิบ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  มา เจิบ ยังไงตีเพชรศิลามาวอเพชรศิลาเจิบเจิบ ตี ตี แย่ มาดูครับว่า ไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะ อย่าคิดเองเออเอง แต่ถ้าสมมติมันออกมา โชว์ทั้งสองข้างก็ 1,500 มารวมกันแบ่งคนละ750ไปหันหลังให้เขาอย่าหามาวอแล้วกูก็เตะกันคอมันก็ ยังไม่หมดเวลานะ ตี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 เฮิบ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 โดเฮิบ หมดยกนี่ภาพน่ารักสวยงาม ทุกอย่างอยู่ในความสงบ กรุณา เงียบงดใช้เสียง กรุณาโปรดปลงธรรมสังเวช รอดูผลออกมา มะวอ รับ 1,000 จากท่านสสครับมาวอครับ500จากท่านนายอำเภอครับ เดี๋ยวมารับด้านบนเวทีรับรองครับ